Follow Mee และ Railway Angel ใน อี พี นี้ครับ เรามารีวิวเจ้านี่กัน รถนอนที่มีเตียงล่างกว้างที่สุดของการรถไฟครับ และแถมให้คันนี้อีกคันหนึ่งสีขาวแดงคันนี้เลย รถนั่งที่วางเบาะเหมือนชั้นหนึ่ง แต่เก็บในราคารถปรับอากาศชั้นสอง ซึ่งรถทั้งสองคันนี้นะครับ พ่วงอยู่ในรถด่วนขบวนที่ แปดสิบสาม แปดสิบสี่ กรุงเทพตรังกรุงเทพจ้า
ตอนนี้ก็ไปนี่เลยครับแปดโมงเอ้ยหกโมงห้าสิบ สิบแปดห้าศูนย์ฮะ ขบวนรถด่วน แปดสิบสาม กรุงเทพตรังนะครับ ก็ รถจะออก สิบแปดห้าศูนย์ เราก็มีเวลาอยู่เล็กน้อย เพราะฉะนั้น ไปหาของกินก่อน จ้ะ
เกิดแต่กับเราอะจ้ะ
แต่วัด
อยู่ๆก็ขึ้นป้ายมามีเหตุขัดข้องรถล่าช้านะครับ เสียเวลานิดหน่อยตั้งแต่ออกเลยครับ
ด่วนตรังยังคงอาถรรพ์กับกูต่อไปนะฮะ เกิดแต่กับกูจ้ะ ครั้งแรก รถตกรางขวางหน้า ครั้งที่สอง น้ำท่วมทางปิด ครั้งที่สามติดงาน ทิ้งตั๋วขึ้นเครื่อง ครั้งนี้ครั้งที่สี่ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ดีเลย์อยู่นะครับ ยังไม่มีกำหนดออก เพราะว่าเขาบอกว่า รถแอร์เสียหนึ่งคัน ต้องเปลี่ยนตู้รอสักครู่ ก็อาถรรพ์ต่อไป ตอนนี้ก็ priority boarding นะครับ คนเข้าแถวแล้ว เรายังชิลอยู่ ได้นะครับ ไม่ต้องรอลิฟต์
ด้วยความที่รถช้ามาแล้วนะครับ พี่รปภเขาก็เร่งว่าเข้ามาแล้วให้รีบเดินไปขึ้นรถเลยนะครับอ่ะขึ้นไปชั้นสองก็เจอริ้วขบวนของเราครับสำหรับขบวนรถด่วน แปดสิบสาม นะครับ ตอนหน้าจะเป็นรถแบบไม่ปรับอากาศนะครับ แล้วก็คั่นด้วยรถเสบียงหนึ่งคันครับ ส่วนรถปรับอากาศเนี่ยอยู่ทางด้านตอนท้ายทั้งหมดเลยครับ ทั้งชั้นสองและก็ชั้นหนึ่ง
ขบวนรถมาแล้ว
เราเดินผ่านรถนั่งปรับอากาศชั้นสองไปก่อนนะครับ ซึ่งคันนี้พิเศษตรงที่จะวางเบาะแบบหนึ่งและสองนะครับ หนึ่งกับสอง แล้วก็มีบันไดขึ้นลงสำหรับคนพิการทางด้านท้ายตู้ด้วยนะครับ เจ้าตู้นี้น่ะไม่มีเครื่องยนต์นะครับ เลยพ่วงอยู่ระหว่างรถนอนปรับอากาศสองคันครับ แล้วก็แชร์ระบบไฟฟ้ามาจากรถปรับอากาศสองคันนี้ สำหรับเที่ยวไปผมนั่งคันที่เก้าครับ ก็คือคันนี้เลยครับ
ครับ
สำหรับคันนี้ครับก็ยี่ห้อ Daewoo ครับประจำการตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก เลยจ้าข้างในก็หน้าตาแบบนี้ครับตอนที่ยังเป็นที่นั่งอยู่เก้าอี้เนี่ยเขายกสูงครับเพราะว่าต้องการให้ผู้โดยสารเนี่ยใช้ด้านใต้เบาะนะครับเป็นที่เก็บกระเป๋าสัมภาระครับ ส่วนปลั๊กไฟกลางตู้มีจุดเดียวครับที่บริเวณที่นั่งหมายเลขสิบแปดตรงนี้จ้า ด้วยความที่รถล่าช้ามาแล้วนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ พอผู้โดยสารขึ้นมาหมดก็ออกเลยครับไม่รอใครแล้ว รถก็ออกล่าช้าไปยี่สิบสามนาทีนะครับวันนี้ พอออกปุ๊บก็แยกไปทางใต้ปั๊บเลยครับวิ่งบนทางยกระดับร่วมกับสายสีแดงตอนใต้นะครับ ตอนนี้ขบวนเราก็ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วครับ สถานีบางบำรุครับคนรออยู่นี่เพียบเลย ออกบางบำรุไปไม่ไกลครับเจ้าหน้าที่เขาก็มาปูเตียงให้แล้วครับ นี่คือวิธีการปูเตียงจ้าเดี๋ยวนี้เขาจะปูเตียงบนรอไว้ก่อนตั้งแต่ก่อนรถลงเทียบเลยนะครับเขาก็จะปูแค่เฉพาะเตียงล่างมันก็จะไวขึ้นเยอะเลยครับเดี๋ยวนี้เขาจะปูเตียงบนรอไว้ก่อนตั้งแต่ก่อนรถลงเทียบเลยนะครับเขาก็จะปูแค่เฉพาะเตียงล่างมันก็จะไวขึ้นเยอะเลยครับ เตียงบนน่ะมันแคบกว่าแล้วก็ไม่มีหน้าต่างนะครับ ราคามันก็เลยถูกกว่าเตียงล่างจ้า พี่หมีอะเตียงล่างประจำอยู่แล้วครับ ขี้เกียจปีน ด้านหัวตู้นะครับ ก็จะมีอ่างล้างมือนะครับ มีด้วยกันสองอ่าง แล้วก็มีห้องน้ำสองห้องครับ ฝั่งหนึ่งนะเป็นแบบนั่งชักโครก ส่วนอีกอย่างอีกฝั่งหนึ่งนะก็จะเป็นแบบนั่งยองนะครับ แล้วก็มีที่อาบน้ำด้วยสำหรับคันนี้นะครับ เราข้ามไปดูคันรถนั่งปรับอากาศบ้างดีกว่าครับ เข้ามาถึงนะครับ ก็เจอลิฟต์สำหรับยกวีลแชร์นะครับ แล้วก็เก้าอี้จะวางแบบสองกับหนึ่งนะครับ ตรงที่เป็นเก้าอี้ว่างก็คือสามารถวางวีลแชร์แล้วก็ล็อกได้เลย ห้องน้ำนะครับ ก็กว้างพิเศษครับ เพราะต้องให้วีลแชร์เข้าได้ด้วยนะครับ เดินกลับเข้ามาที่ตู้ครับ เขาปูเตียงเสร็จทุกที่แล้วครับ ก็อันนี้คือข้อของเราที่เราจะนอนคืนนี้ครับ ผมชอบผ้าห่มนะ ผ้าห่มเนี่ยอุ่นสบายมากเลยนะครับ แล้วก็ความหนาก็กำลังดีเลยครับ ดูความกว้างของเตียงนะครับ นี่นอนได้สองคนเลยทีเดียว นี่ขนาดผมตัวใหญ่ๆนะ ยังมีที่ว่างเยอะเลยครับ
ด้วยความอยากรู้ไง ก็เลยซื้อมาห่อละสิบบาท หนึ่งคำ สองคำ เต็มที่
บนรถไฟไม่มีระบบความบันเทิงนะครับ ผมก็เลยเอา iPad ตัวเองแล้วก็ต่อเน็ตจากมือถือนะครับ ตั้งเป็น ไอ เอฟ อี ส่วนตัว แต่ว่าแนะนำว่าต้องใส่หูฟังนะ จะได้ไม่รบกวนคนอื่นนะครับ วิ่งมาสักพักก็เข้าเขตของสถานีหัวหินแล้วครับ จอดเปลี่ยนคนขับสักแป๊บหนึ่งครับ มีผู้โดยสารขึ้นนิดหน่อย แล้วก็ออกเดินทางกันต่อครับ เห็นผมเบาผ้าม่านลงมาเยอะนะครับเพราะว่าให้แอร์มันเข้าผืนบนน่ะมันลงมาเยอะครับก็เลยค่อนข้างจะขวางช่องแอร์นะครับเพราะช่องแอร์อยู่ข้างบนนู่นน่ะที่เห็นอยู่ ผมชอบม่านสีนี้นะมากกว่าม่านสีทองของรถ ซี เอ็น อาร์ นะครับมันกรองแสงได้ดีกว่าสีแดงเยอะเลย ถ้าใช้ม่านสีนี้ไม่ติดเลยครับ ตื่นมาเข้าห้องน้ำตอนกลางดึกครับแล้วขบวนรถก็กำลังเข้าสถานีสุราษฎร์ธานีพอดี ก็เลยถือโอกาสครับเอามือถือเนี่ยถ่ายด้านนอกรถนะครับจากกระจกในห้องน้ำซึ่งเป็นบานเดียวครับที่เปิดได้ครับ หกโมงกว่าฟ้าเริ่มสว่างแล้วครับ ก็เปิดม่านชมวิวซะหน่อย นั่งดู เอ็ม วี ไปครับ รถก็ข้ามสะพานแคบนาสารพอดีเลยครับตรงนี้
ของฝากเพชรบุรีค่ะ เพชรสมบ้าบินนะคะหม้อแกงร้อนๆค่ะ ชุดละร้อยค่ะแม่สามค่ะ มีหน้าไข่หน้าเผือก
ตอนนี้ก็ออกจากสถานีคลองจันดีแล้วนะครับ อีกสักครู่หนึ่งก็จะผ่านพระธาตุน้อยนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายว่าผมตั้งกล้องช้าไปก็เลยเห็นตอนรถวิ่งเลยพระธาตุน้อยไปแล้วนะ มาทางใต้นะครับ ขาดไม่ได้ครับกับวิวสวนปาล์มและสวนยางแบบนี้ครับ และขณะนี้ครับขบวนรถก็กำลังจะเดินทางเข้าสถานีทุ่งสงนะครับ ซึ่งเป็นชุมทางแยกระหว่างสายตรังนะครับ กับสายใต้สายหลักครับ ที่ด้านหน้าสถานีทุ่งสงนะครับ ก็มีรถจากฮิตาชินะครับ ตั้งไว้เป็นอนุสรณ์ด้วย ซึ่งรถจากรุ่นนี้นะครับ ปัจจุบันน่าจะเหลือแค่ สอง คัน คือคันนี้ครับเบอร์ หกสองเก้า และอีกคันหนึ่งเบอร์ หกหกเก้า ครับ อยู่ที่โรงเรียนวิศวกรรมรถไฟ พอออกจากทุ่งสงครับ ก็ได้เวลาเก็บเตียงนะครับ ปรับเป็นที่นั่งแล้วครับ พอออกมานะครับ ขบวนรถก็วิ่งชิดขวานะครับ แล้วก็แยกขวา เข้าสู่เส้นทางรถไฟสายทุ่งสงตรังนะครับสำหรับเส้นทางสายนี้ครับ มีขบวนรถวิ่งเข้าออกนะครับ แค่ สี่ ขบวนครับ คือขบวนรถด่วนที่ แปดสามแปดสี่ กรุงเทพอภิวัฒน์ตรัง และขบวนรถเร็วที่ หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหกแปด นะครับ จากกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีกันตัง ซึ่งพี่หมีได้เคยรีวิวขบวนนี้แล้วนะครับ ย้อนกลับไปดูได้เลย สำหรับเส้นทางสายนี้นะครับ ก็มีสถานีด้วยกันแค่ สี่ สถานีแล้วก็ หนึ่ง ที่หยุดรถนะครับ คือสถานีที่วัง ที่หยุดรถกระปาง สถานีห้วยยอด สถานีตรัง และสถานีกันตังเป็นสุดปลายรางครับ พอดีเตียงข้างๆเขาลุกช้านะครับ เราก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายตอนพนักงานรถนอนเก็บเตียงให้ดูกันครับ
ไปนอนอยู่หน้า